หมู่บ้านที่หายไปทั้งหมู่บ้าน เหตุการณ์ลึกลับ ไร้ร่องรอย กลางป่าลึกของแคนาดา ในพื้นที่ห่างไกลที่แม้แผนที่ก็แทบไม่มีการระบุไว้ มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าเอนชิกุนี หมู่บ้านนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองอินนูอิต กลุ่มเล็กๆ ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ท่ามกลางความสงบเงียบและธรรมชาติอันงดงาม แต่ในฤดูหนาวปี 1930 หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้หายไป โดยไม่มีใครพบร่องรอย จุดเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่งชื่อว่า โจลาเบล นักล่าสัตว์ และนักเดินทางที่ชำนาญเส้นทางในเขตหนาว เขามีความคุ้นเคยกับหมู่บ้านแอนจิกูนีดี เพราะเคยมาพักที่นี่หลายครั้งเมื่อเดินทางผ่าน ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่โจเดินผ่านบริเวณหมู่บ้าน เขาสังเกตเห็นว่า บรรยากาศแปลกไป ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเสียงหมา ไม่มีเสียงไฟฟืนที่ควรจะมีในฤดูหนาวที่โหดร้ายแบบนี้ เขาเดินเข้าไป บ้านแต่ละหลังก็เปิดประตูทิ้งไว้ อาหารยังอยู่บนโต๊ะ น้ำซุปยังอุ่น ไฟยังลุก แต่ไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียว สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น โจรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในอุณหภูมิที่ต่ำติดลบ ชาวบ้านไม่มีทางออกไปโดยไม่ใส่เสื้อผ้าและอุปกรณ์หนาว แต่ในบ้าน เสื้อโค้ท รองเท้า ถุงมือ ยังอยู่ครบ เขาเดินไปที่กระโจมของผู้นำเผ่า พบว่ามีสุนัขลากเลื่อน7ตัวตายอยู่ในหิมะ ห่างจากบ้านพักไม่ไกล สภาพเหมือนถูกทิ้งไว้โดยไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ จนตายไปทีละตัว และที่น่ากลัวกว่านั้น โจพบหลุมศพบางหลุมถูกขุดขึ้นมา แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนขุด หรือทำไมต้องขุดมันขึ้นมา แจ้งทางการ แต่ไม่มีคำตอบ โจรีบออกจากหมู่บ้านทันทีในวันรุ่งขึ้น และแจ้งเหตุการณ์กับตำรวจแคนาดา หรือที่เรียกว่า Royal Canadian Mounted Police หรือ RCMP เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง พวกเขายืนยันว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยลาก ไม่มีเลือด ไม่มีการเผาบ้าน แม้แต่ของใช้ เงิน เครื่องมือ เครื่องครัว ทุกอย่างยังอยู่ครบ เหมือนกับว่าทุกคนเดินหายเข้าไปในอากาศ ทฤษฎีที่ถูกตั้งขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ สื่อต่างประเทศและนักลึกลับหลายคนต่างตั้งทฤษฎีมากมาย เช่น 1. การลักพาตัวจากต่างดาว มีการกล่าวอ้างว่ามีแสงประหลาดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในคืนก่อนเกิดเหตุ บางคนเชื่อว่าเป็นการอพยพโดยมนุษย์ต่างดาว ที่มาเก็บตัวอย่างมนุษย์เพื่อทดลอง 2. การข้ามมิติเวลา บางนักวิชาการเสนอว่า บางพื้นที่บนโลกอาจมีรอยแยกของมิติ ซึ่งเปิดในช่วงเวลาหนึ่งพอดี และกลืนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเข้าไป ผู้คนทั้งหมดอาจยังอยู่บางที่ แต่เป็นในอีกที่หนึ่ง 3. โรคระบาดและการอพยพเร่งด่วน บางนักประวัติศาสตร์พยายามอธิบายว่าอาจเกิดโรคร้ายและชาวบ้านหนีไปอย่างรีบเร่ง แต่ทำไมถึงไม่เอาเสื้อผ้า อาหาร หรือแม้แต่สุนัขไปด้วย 4. ฆาตกรรมหมู่แบบลึกลับ นักเขียนบางคนเสนอว่า อาจมีผู้บุกรุกที่จัดการกับทั้งหมู่บ้าน แล้วขนศพไปซ่อน แต่การไม่มีเลือดร่องรอยความรุนแรง หรือแม้แต่เสียงใด ๆทำให้ทฤษฎีนี้อ่อนแรง ข้อเท็จจริงหรือข่าวปลอม ในเวลาต่อมา บางหน่วยข่าวกรองอ้างว่า เรื่องนี้ไม่มีหลักฐานจริง และอาจเป็นเพียงเรื่องแต่งโดยนักเขียนคนหนึ่งชื่อว่าแฟรงค์ เอ็ดเวิร์ดในหนังสือของเขาชื่อว่า Stranger Than Science แต่นักประวัติศาสตร์หลายคนคัดค้าน เพราะบันทึกตำรวจแคนาดาในปี 1930 ยังมีรายงานบุคคลหายจำนวนมากใกล้พื้นที่นั้นจริง และนักข่าวในยุคนั้น บางคนก็ได้เดินทางไปสัมภาษณ์ชาวพื้นเมืองที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งก็ยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริง สิ่งที่ยังไม่เคยมีคำตอบ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแอนจิกูนี ทำไมอาหารถึงอยู่บนเตา ทำไมทุกอย่างยังเปิดทิ้งไว้เหมือนจะกลับมา ทำไมสุนัขถึงถูกปล่อยให้ตาย และศพที่หายจากหลุม หายไปไหน แม้เวลาจะผ่านมาเกือบ100 ปี หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องลี้ลับที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ บทส่งท้าย เรื่องเล่าที่ยังมีชีวิต หมู่บ้านแอนจิกูนีถูกตั้งฉายาว่า The Village That Disappeared กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนิยาย ภาพยนตร์ และเรื่องเล่าขนหัวลุกทั่วโลก ในบางคืน ได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆลอยมากับลมหนาว แต่เมื่อเดินเข้าไป กลับพบแต่ความว่างเปล่า คุณล่ะ เชื่อว่าพวกเขาหายไปไหนกันแน่